Audio Jungle. Audio Jungle.
พรรคโอกาสใหม่เปิดเกมรุกสนามเลือกตั้งเคลื่อนขบวนรถขนโอกาสใหม่ชู 5 ตัวเด่นนโยบายคนทำงานจริงพรรคโอกาสใหม่เดินหน้าเปิดเกมรุกในสนามเลือกตั้งวันสำคัญด้วยกิจกรรมเคลื่อนขบวนผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายใต้ชื่อรถขนโอกาสใหม่ใช้รถสองแถวเป็นสัญลักษณ์ของการนำโอกาสเข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิดสะท้อนจุดยืนของพรรคที่ต้องการให้การเมืองออกจากห้องประชุมและลงสู่พื้นที่จริง นำขบวนโดยจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคและดร.อาย อนุสรี ทับสุวรรณรองหัวหน้าพรรคพร้อมผู้สมัครทั้ง 26 เขตกรุงเทพมหานคร
ก็มั่นใจฮะเพราะเราส่งทุกเขต นะครับแล้วก็ผู้สมัครเราก็มีความพร้อมนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาทำงานให้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากพรรคโอกาสใหม่ เป็นโอกาสของคนไทยทุกคนครับเราไม่มีคำว่าถ้าทำเลยนะไม่มีเรียกว่าส่วนตัวมีแต่ส่วนรวม สุดท้ายเราต้องมีการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำนี่คือ2ส่วนนะครับในการทำงานทั้งนโยบายและเรื่องของการทำงานของเราการดูแลเรื่องของปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะเรื่องของโลกร้อนโลกรวนเนี่ยซึ่งเรื่องเรามีความตั้งใจจะชูเข้ามาเพราะว่ามันเป็นผลกระทบเรื่องของภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมน้ำแล้งเรื่องของ PM 2.5 นะครับเรื่องของการทำไงให้พี่น้องประชาชนอยู่ในภาวะที่ไม่มีความเสี่ยงมีแต่ความปลอดภัยในการแก้ไขปัญหานะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.